สวัสดีครับ พบกับพี่มิ้งนะครับผม ก็วันนี้ผมจะเอา ท่าออกกำลังกายนะครับ ที่ใช้เวลาน้อยนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับแต่ยังสามารถนะครับ เผาผลาญนะครับไขมันนะครับและใช้พลังงานได้เยอะนะครับในเวลาอันสั้นๆนะครับนะครับก็ หลังจากเล่นท่าพวกนี้ครับมันก็ยังสามารถนะครับมี after burn นะครับถึง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับก็ สำหรับคนที่ นะครับเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยก็ใช้จำนวนท่าน้อยๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พักนานหน่อยแต่ ท่านี้มันชื่อว่าท่า Burpee นะครับนะครับ Burpee มันจะมีวิธีการเล่นหลายอย่างนะครับแต่ผมว่าวันนี้ผมจะเล่นท่าที่ผมชอบแล้วกันเนาะ สักสิบครั้งให้ดูนะครับก็เป็นท่า Burpee กระโดดไปด้านข้างซ้ายขวานะครับสิบครั้งนะครับก็ เอาไปเล่นได้นะครับท่านี้นะครับ คอยดู ก็ ผมทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับ นะครับก็ ใครจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ สิบ สิบสอง สิบห้าก็ได้นะครับ แล้วก็พักระหว่างเซตนะครับ สักสองนาที นะฮะ แล้วก็เริ่มเซตถัดไป โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับท่านี้ สุดยอดมาก